วิธีสร้างเงินวันละ1 ล้านผมพูดเรื่องจริงไม่ได้พูดปลอมนะฮะพูดจริงตั้งใจฟังให้ดีนะฮะนี่คือข้างหลังของผมเขาทำยังไงเพื่อนๆดูนะฮะวิธีสร้างเงินวันละ1 ล้านเดี๋ยวนี้ครับผมวันนี้ผมมานะครับผมมาทำ PCR เวลาผมจะบินกลับญี่ปุ่นนะฮะคนต่างชาติจะมาที่นี่เยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเข้ามาผมจะใส่หน้ากากดูนะครับนี่คือสถานที่ผมไม่กล้าถ่ายเยอะๆนะฮะนี่คือสถานที่แห่งหนึ่งนะฮะเป็นการตรวจนะครับPCR เป็นตรวจโควิดนะฮะเมื่อเวลามีการตรวจนะฮะแล้วธรรมดาแล้วนะค่าตรวจเนี่ยอยู่ในราคานะฮะ3,000 กว่าบาทแต่ที่นี่เขาเล่นตรวจนะฮะ อยู่ในราคาเท่าไหร่ไหมฮะ 1,500 บาทมีคนมา700 คนครับ700คูณ 1,500 เพื่อนๆลองคิดดูว่าเครื่อง PCR เนี่ยนะฮะ เครื่องตรวจเนี่ยอยู่ในราคาประมาณกำไรไม่ถึง100 บาทหรอกฮะก็คือกำไรประมาณคนละ 1,500 บาทคูณ700เท่าไหร่1 ล้านคน1 ล้านบาทวิธีการนั้นนี่คือคนต่างชาติทั้งนั้นเลยผมไม่ถ่ายหน้านะฮะ วิธีการคือยังไงฮะ วิธีการคือนี่ครับ นี่คือการนะฮะคือการ ให้พยาบาลมาแค่สวนจมูกแค่นั้นเองนี่ผมไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วผมไม่กล้าเข้าข้างในลึกนี่คือพยาบาลไม่มีหมอเลยนะฮะแต่ว่าได้รับการยอมรับอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะจ้างหมอนะฮะวิธีการจ้างหมอวิธีการจ้างแค่นิดเดียวเองฮะดูนะฮะสถานที่ไม่ได้หรูอะไรเลยฮะเป็นแค่สถานที่ธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งแบบง่ายๆเลยนะฮะนี่แหละครับ เขาใช้วิธีแบบนี้ในเมื่อผมอยากบอกฮะ ในเมื่อนะฮะในเมื่อ เขาเก็บแพงนะฮะ คุณเพื่อคุณมีหัวการค้ามีไอเดียใหม่แบบนี้นะฮะผมไม่ได้แนะนำให้เลียนแบบนะฮะปัจจุบันนี้ถ้าคุณขายเก่งคุณทำธุรกิจเก่ง นะฮะคุณขายเก่งคุณทำธุรกิจเก่งคุณสามารถหาลูกค้าได้ออกอินเทอร์เน็ตว่าฉันจะจับนะ ตรวจนะรับตรวจ PCR ก่อนไปต่างประเทศรับตรวจ PCR ก่อนไปต่างประเทศในราคาครึ่งราคาธรรมดาผมไปตรวจที่สมิติเวชเท่าไหร่ครับ 4,000 เนี่ย 3,000 กว่า 4,000 ผมโดนตลอดเลยผมรู้สึกเฮ้ยมาที่ไหนที่ถูกกว่านี้มีคนแนะนำที่นี่ผมไม่ได้ search อินเทอร์เน็ตนะแต่มีเพื่อนชาวญี่ปุ่น มาแนะนำกันโดย ปากต่อปากเพราะมันถูกที่สุดเมื่อมีการถูกที่สุดนะก็เลยแข่งกันผมไม่รู้อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้ลองคิดดูเห็นปัจจุบันนี้แค่นี้นะครับผมถามว่ามามีคนมาวันละกี่คนผมขอพูดย้ำนะฮะมาวันละ700คนอย่างต่ำค่าตรวจ 1,500 บาท 1,500 บาทเพื่อนลองคิดดูดิค่าตรวจ 1,500 แล้วเราใช้ไอ้ตัวเนี้ย ตัวเช็คเนี่ยนะฮะ ลองคิดดูเนี่ยเท่าไหร่นะฮะอยู่ในราคา นะอย่างมากกำไรอันละ100 บาท 1,500 ลบ 100 เหลือ 1,400 1,400 คูณ 700ลองคิดดูเนี่ยวันละ1 ล้านนะ เพื่อนคิดดู1 วันสนุกขนาดไหนทำงานได้วันละ1 ล้านนะฮะโดยไปจ้างหมอหรือจ้างพยาบาลมาแล้วก็ได้ทำสัญญาว่าเป็นที่ตรวจนะฮะลองคิดดูคุณก็เป็นไปได้ไหมมันมีอย่างเงี้ยในโลกนี้ยังมีอย่างนี้เยอะแยะมากมายเลยนะเยอะแยะมากมายเลยวันละ1 ล้านเพื่อนลองคิดดูดิ10 วันเท่าไหร่10 ล้าน30 วัน30 ล้านเยอะไหมฮะเพราะฉะนั้นในยุคนี้มีธุรกิจคือการแก้ปัญหาถ้าคุณแก้ปัญหาคนได้นะฮะจะมีคนมาดูจะมีคนมาช่วยคนไหนนี่คือไอเดียอย่างหนึ่ง นะฮะบางคนก็จะว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกเป็นไม่ได้หรอกไม่ใช่ครับมันยังมีโอกาสแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายผมจะเล่าให้ฟังและเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวคืนนี้จะมาเล่าถึงเรื่องนะฮะจิตวิทยาของ ฆาตกรที่มาฆ่า อดีตนายกนาเบะนะฮะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดตามดูนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเฮ้ยในยุคนี้เราสามารถอยู่รอดได้นะครับหน้าที่ของผมคือจะเอาคลิปดีๆเอาเรื่องราวดีๆที่นะครับผมไปสืบมาแล้วก็ไปได้ข้อมูลดีๆมานะฮะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับก็กดติดตามนะแล้วก็หรือไม่ก็นะฮะ เข้ามาเป็นเพื่อนของผมใน LINE แอดที่ชื่อว่า FujiFujisaki นะครับแอด ผมชื่อนายฟูจินามสกุลฟูจิซากิ @FUJIFUJISAKI นะฮะเข้ามานะถ้าใครอยากจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินเฮ้ยเรามีสิ่งที่ชอบแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะฮะอะไรคือสิ่งที่ชอบแล้วสร้างมันเป็นเงินเป็นไงเพื่อนๆผมจะให้คลิปฟรีถ้าเพื่อนๆทักเข้ามาใน LINE แอดของผมนะครับโอเคแล้วเจอกันครับโอ้โหได้ที่นี่ผมย้ำนะฮะ ได้วันละล้านนะฮะวันละล้านกำไรเน็ตๆครับขนาดผมขายอาหารเสริมหรือขายอะไรแต่กำไรเน็ตๆอย่างนี้หายากไม่ต้องใช้วัตถุดิบอะไรเลยของไม่เน่าไม่เสียสุดยอดไหมฮะจะแค่จ้างหมอแค่จ้างพยาบาลหาที่เช่าแล้วจดทะเบียนทำเป็นที่ตรวจ PCR จบแล้วฮะโอเคบ๊ายบายฝากแชร์ด้วยครับ